มา unbox โปรตีนพืชที่เขาว่าอร่อยที่สุดในตอนนี้กัน สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น เพราะฉะนั้นก็จัดมาเลยจ้า แต่ตอนสั่งเนี่ยเดชะบุญตาเหลือบไปเห็นโปรโมชั่นโปรตีน สาม แถมเนยถั่วหนึ่งแถมเนยถั่วของเขาเป็นสูตร clean ไม่เติมน้ำมันไม่เติมน้ำตาลไม่เติมสารกันบูด แต่เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเหมือนได้ของแถมเพิ่มมันคืออะไรเดี๋ยวไปดูกัน วันนี้หนิงสั่งโปรตีนเข้ามาทั้งสองรสเลยรสแรกก็คือรสดั้งเดิมรสที่สองก็คือรสจืดงั้นเดี๋ยวไปลองกันเลยว่าเขาละลายง่ายและอร่อยจริง ๆ หรือเปล่า เริ่มต้นรสแรกด้วยรสดั้งเดิมก่อนเลย ตรงๆ พอปล่อยลงแก้วน้องเขาก็ละลายเลยนะ คนแป๊บเดียวก็กินได้เลย แต่สายรีวิวอย่างเราต้องเอาให้สุดไหนลองทำร้อนดูซิจะว่าไปรู้สึกว่าชงร้อนเนี่ยละลายง่ายกว่าอีก จากประสบการณ์ที่เคยกินโปรตีนพืชมาทั้งหมดบอกตรงๆยี่ห้อนี้เขาละลายง่ายและไม่จับตัวกันเป็นก้อนเลย อารัมภบทอยู่ตั้งนานถึงเวลามาชิมรสชาติกันแล้วเริ่มจากโปรตีนรสจืดก่อนเลย แล้วตามต่อด้วยโปรตีนรสดั้งเดิม อันนี้ไม่ได้อวยเลยนะ อร่อยจริงๆ สมกับที่เขาการันตี ถ้าไม่อร่อยเขายินดีคืนเงิน แต่ไหนๆก็ไหนๆลองใส่ของแถมที่เขาแถมมาให้หน่อย เขาบอกว่าเจ้าเนยถั่วเนี่ยนอกจากจะเพิ่มประโยชน์แล้วยังเพิ่มรสชาติให้อร่อยขึ้นด้วย ซึ่งเราว่ามันก็จริงนะ และนี่ไงตัวที่เขาแถมมาเพิ่มก็คือเจ้าบุกไข่มุก ตัวนี้ไม่มีแป้งไม่มีน้ำตาล สามารถฉีกถุงกินได้เลย เฮ้ยมันอร่อยจริงๆอ่ะดูสิแป๊บเดียวหมดแก้วเลย แต่นอกเหนือจากความอร่อยประโยชน์ก็ต้องเยอะด้วย ซึ่งโปรตีนตัวนี้มีวิตามินเยอะมากทำมาจากพืช สาม ชนิด ไม่ว่าจะเป็นถั่วลันเตาข้าวกล้องหรือเมล็ดฟักทอง รวมถึงเขายังเพิ่ม เอฟ โอ เอส ที่เป็นพรีไบโอติกช่วยเรื่องระบบขับถ่าย และยังเพิ่มตัว บี ซี เอ เอ อีก หนึ่งพันเจ็ดร้อย มิลลิกรัม บี ซี เอ เอ เป็นกรดอะมิโนจำเป็นที่ช่วยสร้างกล้ามเนื้อ หนึ่งเสิร์ฟของเขาได้โปรตีน ยี่สิบสอง กรัม แต่ว่าแค่ หนึ่งร้อยสิบ แคลเอง ที่สำคัญเขายังใช้หญ้าหวานแทนซูคราโลสหรือว่าน้ำตาล ถ้าเพื่อนๆสนใจโปรตีนที่หนิงกินอยู่พิมพ์คำว่าสนใจใต้โพสต์ได้เลย อร่อยจริงหนิง confirm